เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการวรกชนเอกอาสววินแล้วก็ channel อีกแล้ว ในวันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนมารับของฟรีสองอย่างนะครับผมผมบอกเลยว่าของฟรีชิ้นนี้น่าโดนมากเลยอ่ะก่อนอื่นนะครับผมผมขอนะครับผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยเอาละสักพักแล้ว let's go ของที่เราจะได้นะครับผมมีหัวเทนนิสอันนี้นะครับผมอย่างแรกนะครับผมแล้วก็อันนี้เลยเป็นกระเป๋าโคอาล่านะครับผมนี่เลยวิธีการเอาอันเนี้ยผมบอกเลยว่าง่ายมากนะครับ map นี้เลยครับผมคุณผู้ชมครับ เอ โอ Adventure นะครับผมลิงก์อยู่ใต้ description down below เลยคุณผู้ชมเอาละจะพร้อมกันแล้วกด play ไปเลยครับ หลังจากเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับเรากดโอเคตรงนี้ไปนะครับผมเขาก็จะบอกว่าให้เราไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมเออคุณผู้ชมยังไม่ต้องไปนะครับผมอันนี้จริงๆเขาจะบอกให้เราไปเล่นตรงนี้ แต่ว่าเราไม่ไปได้ป่ะหรอวะเพราะว่าเป้าหมายที่เราจะทำนะครับผมเราจะต้องเดินไปอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมเราจะต้องเดินไปตรงโน้นนี่เราจะเดินมาเดินไปตรงนี้อ่าเราเดินมาเลยคุณผู้ชมเดินตามผมมาเดินตามผมมานะครับผมจากจุดเกิดตรงโน้นเราต้องเดินมาตรงนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็เฮ้ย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 เราก็เดินมาตรงนี้ครับผมเขาก็จะยืนตีกันไป เราเลือกช่องที่มันว่างนะครับผมเราก็เดินเข้าไปเลยคุณผู้ชมแล้วเราก็กด play ตรงนี้ไปกด spacebar เป็นการตีนะครับผมซึ่งนี่เลยคุณผู้ชมจะต้องตีตรงนี้นะครับผมให้ได้ยี่สิบครั้งนะครับผมคุณผู้ชมโดยที่เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ทันว่ะแต่ว่านะครับผมคุณผู้ชมครับถ้าไม่ถึงยี่สิบครั้งคุณจะได้กระเป๋าโคอาล่านะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าครบยี่สิบครั้งคุณจะได้หัวเทนนิสนะครับอ่ะเรากดกากบาทตรงนี้ไปเรากดเคลมตรงนี้ไปนะครับผมแล้วก็กดปิดตรงนี้ไปเลยแล้วเราก็เดินเข้าไปเล่นใหม่อีกรอบนึงคุณผู้ชมแต่ว่ารอบนี้นะครับผมเราจะต้องตีให้ครบยี่สิบครั้งเท่านั้นนะครับผมคุณผู้ชมครับห้ามพลาดเลยนะเออเนี่ยนะห้ามพลาดเลยนี่นี่อันนั่นแน่อันนั่นแน่นั่นแน่ยี่สิบครั้งคุณผู้ชมลุย ผมไม่ได้ เอ้า ได้เหมือนกันเหรอ นี่ไม่ถึงอะเนี่ย เอ้า คุณผู้ชมได้แล้ววะ ได้แล้วหรือเปล่าวะ ได้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมไปดูแป๊บ คุณผู้ชมครับ ไม่ถึงยี่สิบครั้งครับ เมื่อกี้ผมตีไปกี่ครั้งอะคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นแล้วนะครับผมได้มาแล้วครับผมคุณผู้ชมครับ ของสองอย่างนี้นะครับผม นี่เลย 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 เสร็จแล้ว นี้เสร็จแล้ว ทำตามผมในคลิปได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ ชอบกันไหมครับผมชอบชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ รักทุกคนมากนะครับผม see you บ๊ายบาย รักทุกคนมาก จุ๊บมั่ว